ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้ชุดการแสดงบุปผามาลานะครับ จากวงฮ่มสารภีนะครับ รางวัลชนะเลิศการประกวดดนตรีและการแสดงนะครับ การแสดงพื้นบ้านนะครับ ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับ กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะครับ เมื่อปีพุทธศักราช 2562 ของเฮานะครับ จากน้องๆ จากโรงเรียนดำรงราชสงเคราะห์ของเฮานะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านคุณครูพิชิตศิลป์นะครับ ปิ่นคำ และคุณครูอังคณาละอ่อนนะครับ ที่นำเด็กๆ นะครับ นักดนตรีของเฮามาแสดงให้กับป้อแม่ปี้น้องนะครับ ตี้มาแอ่วกาดหมั้วคัวฝั่งหมิ่นนะครับ